พี่น้องเดินเข้ามาในสวนเนี่ยพี่น้องเห็นแล้วรู้สึกยังไง
เขาบอกว่าไม่เคยเห็นผักมันงามได้ขนาดนี้ เพราะว่าเขาก็เห็นเราปลูกมาทุกปี
ครับ
เขาก็เห็นว่าทุกปีเราปลูกมันได้แค่นี้แค่นี้
ครับ
แต่ปีนี้เราปลูกแล้วเราใช้เวลาประมาณเดือนนึงก็อีก10 วันเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าผักปลูกได้แป๊บเดียวเงี้ยมันงามได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยสำหรับพี่น้องที่ว่าทำแล้วก็สู้เรื่องโรคเรื่องแมลงไม่ค่อยไหวนะฮะปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้เปิดใจนะฮะเปิดใจของอาจารย์น้ำหมักของอาจารย์นะครับน้ำหมักหลักหมื่นนะครับ
ครับ
ลองทีละ1 ลิตรเหมือนผมก่อนก็ได้
ครับเออ
เพื่อว่าทำไมต้องใช้น้ำหมักหลักหมื่นน้ำหมักหลักหมื่นดียังไง
ครับ
เนี่ยต้องลองนะครับเพราะว่าถ้าไม่ลองก็จะสงสัยเหมือนผมเพราะว่าสงสัยมาหลายเดือนเหมือนกัน
ครับพี่จักรพงศ์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ทักทายพี่น้องหน่อยพี่
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ที่เป็น
ครับผม
FC ของบ่าวยุทธนะครับแล้วก็ของเกษตรกล้วยๆแล้วก็อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนะครับ
ครับเอ๊ะเรารู้จักกันได้ไงเนี่ยพี่จักรพงศ์
ก็ดูใน YouTube นะครับ
ดูใน YouTube
ครับ
นี่แสดงว่าโซเชียลเนี่ยเป็นการสื่อสารทำให้เราเนี่ยได้พบปะรู้จักกันเนาะ
ครับผม
อ๋อพี่จักรพงศ์ตอนนี้อยู่ที่ไหนพี่
อยู่ชุมพวงนะครับแต่ว่าทำสวนผักอยู่ที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์ครับ
ทำสวนอยู่ที่ลำปลายมาศบุรีรัมย์
ครับ
มีชื่อสวนไหมพี่
ไม่มีครับพอดีมาเช่าสวนเขาทำอยู่
อ๋อแล้วก่อนที่จะทำสวนพี่ทำอะไรมาก่อน
ก็ทำไร่มัน
ไร่มัน
ครับไร่มันสำปะหลังนี่แหละครับ
ครับ แล้วเป็นยังไงถึงได้มาทำสวนที่นี่
ก็พอดี
หรือว่าทำควบคู่กัน
ทำควบคู่ปลูกผักตามฤดูกาลนะเนาะ
ครับ
ก็จะปลูกแตงกวาบ้างปลูกผักพวกกะหล่ำพวกอะไรอย่างเงี้ยตามฤดูกาลนะครับ
อ๋อ ตอนนี้บ่าวยุทธกับพี่จักรพงศ์นะครับได้รู้จักกันทางโซเชียลแต่วันนี้เรามาเจอกันที่งานว
วันดินโลกัครับ
นนี้โลกอยู่ที่อำเภอ
ปากช่องนะครับ
ปากช่องแล้วก็ได้มาพบมาเจอกับอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมด้วย
ครับผม
นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เก็บคำถามมาเพื่อที่จะมาถามอาจารย์ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อวันนี้เรามาดูที่ศูนย์อนุรักษ์ดินและน้ำของกรมพัฒนาที่ดินแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ก็สวยครับที่นี่ครับครับ
สวยเนาะ อ๋อ
พื้นที่กว้างขวางครับ
ครับ
มีพืชหลากหลายนะฮะ
หลากหลายเนาะ
ครับ
ก็จะนำความรู้ไปปรับใช้แล้วก็ประยุกต์ใช้กับแปลงสวนของตัวเอง
ครับ
นะครับตอนนี้ก็ยังทำสวนอยู่
ทำอยู่ครับ
โอ้แล้วเป็นยังไงบ้างสวน
คือปกติก็ปลูกผักอยู่ประจำนะครับแต่เคยใช้แต่ปุ๋ยเคมีเนาะก็
ครับ
แล้วก็พวกขี้ไก่พวกอะไรที่ว่าใช้กันธรรมดา คราวนี้มันสู้เวลาเราใช้สารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์นะครับ
เดี๋ยวตอนที่ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้รู้จักสารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ยตอนนั้นน่ะก็ทำอยู่
ทำอยู่ครับ
ใช้อะไรเป็นหลักพี่
ใช้ปุ๋ยหมักธรรมดาเนี่ยครับปุ๋ยหมักมูลสัตว์มั่งขี้ไก่มั่งอะไรเงี้ยขี้หมูมั่งอะครับ
อ๋อ ครับเท่าที่เราจะหาได้
ใช่
อ๋อแล้วเคมีได้ลงไหม
ก็ใส่เยอะกว่านี้อีกใส่เยอะกว่าทุกครั้งเนี่ย <laughs> ว่าปีนี้ใส่น้อยมากปีนี้
จริงเหรอ อ๋อเหรอ ก็คือปลูกตามฤดูกาลมันสำปะหลังก็ทำ
ทำ
ก็ใส่
ก็ใส่ขี้วัวมั่งขี้ไก่มั่งแล้วแต่หาได้เนาะใส่แล้วก็
เหมือน ขี้ ครับผม
ใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไป
แต่ที่ขาดไม่ได้คือเคมี
ใช่
อ๋อแล้วมันเป็นยังไงผลผลิต
มันก็5 ตัน6 ตัน
5 ตัน6 ตันต่อไร่
ใช่แค่นั้นก็สุดๆแล้วก็อยู่ที่6 ตันนั่นแหละ
ก็ถือว่านี่เราก็คือเหมือนกับได้สุดๆให้นี้แหละ
ได้แค่นี้ทำยังไงก็แค่นี้แหละครับ
ครับ
มันเยอะกว่านี้ไม่ได้ถ้าเยอะกว่านี้ก็คือต้อง
อ๋อ
อัดปุ๋ยเคมีเข้าไปอีกซึ่งมันต้นทุนมันก็สูงขึ้นก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอัดเข้าไปอีกก็ได้อาจจะได้ถึง7
อ๋อ
ตันอย่างเงี้ยแต่ว่ามาหักต้นทุนค่าปุ๋ยไปแล้วก็ เหมือนเดิม
อันนี้
กำไรเท่าเดิม
คือผู้ที่ทำจริงๆนะพี่น้องนะครับทำมากี่ปีนะพี่ไอ้มันสำปะหลังเนี่ย
10 ปีแล้วครับ
10 ปี
ครับ
แล้วปีที่ได้เยอะที่สุดเนี่ยมีไหม
ก็7 ตัน
7 ตัน
ครับ
ต่อไร่
ต่อไร่
อ๋อราคาดีไหม
ตอนนั้นปีที่แล้วเนาะที่ได้7 ตันต่อไร่ราคาดีก็ได้เกือบ4 บาทนะเนาะ
เออใช่ใช่ใช่
ปีนั้นแหละปีนั้นแหละแต่ปีนี้ไม่ค่อยไหวปีนี้แล้ง
ปีนี้ <laughs> อ๋อนอกจากมันแล้วก็ผักตามฤดูกาลก็ปลูก
ใช่ก็ปลูกไม่เยอะปลูกงานสองงานอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่ปลูกหมุนเวียนกันทั้งปีเลยครับปลูกผัก
ครับ แล้วมาเจอแล้วก็มามีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรพี่
ก็ดู YouTube อะเนาะ
ครับ
คราวเนี้ยเห็นเขารีวิวกันเยอะมากเลยเรื่องมันสำปะหลังมั่งเรื่อง
ครับ
พืชผักอย่างอื่นมั่งอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะลอง
ครับ
ก็ทีแรกก็ไม่มั่นใจหรอก ก็สั่งมาแค่แกลลอนเดียว
เดี๋ยวจะลองอะไรพี่
ลองน้ำหมักหลักหมื่นนะครับ
แล้วไปเจอ อาจารย์ได้ยังไงเอา
ก็ เห็นอาจารย์ลงในคลิปของพี่บ่าวยุทธเนาะ
ครับ
ก็ให้เบอร์มา
เออ
ก็เลยโทรหาบ่าวยุทธ
ครับ
เพื่ออยากจะได้น้ำหมักหลักหมื่นมาลองสักแกลลอนหนึ่ง
อันดับแรกก็ลองแกลลอนหนึ่งเลย
ใช่
ใช้สูตรไหนไป
สูตรหนึ่งครับ
สูตรหนึ่งตอนนั้นแกลลอนกี่ลิตร
แต่ แกลลอนลิตรเดียวเอง
ลิตรเดียวก็คือพูดง่ายๆก็คือลองว่างั้นเถอะ
ลองก็ตอนนั้นก็ยังไม่ฉีดซื้อมาไว้ตั้งนาน
<laughs> นี่เพิ่งสารภาพวันนี้เหรอ
ใช่
<laughs> ทำไมถึงไม่ฉีดอ่ะ
ทีแรกว่าจะเอามาฉีดเราก็กลัวว่าใบมันจะไหม้อะไรหรือเปล่าเงี้ย
เออ
เราก็ไม่มั่นใจเนาะเราก็ เอาไปทดลองผักในตะกร้าก่อน
เออ
4-5 ต้น เป็นยังไงมั่งเงี้ย
เออถ้าเกิดว่ามันตายก็ขอให้ตายในสี่ห้าต้นนี้แหละ
ใช่เราไม่กล้าลองแปลงใหญ่
อ๋อเอาสูตรหนึ่งไปนะครับ ฉีดเยอะไหม
ฉีดตอนนั้นฉีด ใส่ฟ็อกซี่ด้วยซ้ำต้องฉีดในแปลง 4-5 ต้นผัก
ไอ้คะน้าใช่ไหม หรืออะไร
ต้นบรอกโคลี่อ่ะ
บรอกโคลีที่ส่งมาให้ผมดูนะ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วมันเป็นยังไงผลปรากฏว่า
ก็15 วันยาวได้ฟุตหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย เกิดคำถามหรือว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่เราก็เลยว่าเออมันน่าจะลองแปลงใหญ่ได้แล้วแหละ
ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายงาม
อ๋อ ทดลองก่อน
ทดลองก่อน
หลังจากที่เอามาตั้งไว้ตั้งนาน
ใช่
<laughs> แล้วทีนี้พอไปฉีดแปลงใหญ่นี่ที่ปลูกไว้นี่คืออะไร
บรอกโคลีกะหล่ำปีกะหล่ำดอก
ครับ
ข้าวโพดครับ
ข้าวโพด
ถั่วฝักยาวแตงโมอย่างเงี้ย
เออ ครับ ใช้แต่น้ำหมักอย่างเดียว
ใช้น้ำหมัก กับปุ๋ยเคมีนิดหน่อย
กับมูลเคมีนิดหน่อยผสมกันไหมหรือว่า
ครับ ปุ๋ยเคมีจะปล่อยกับระบบน้ำหยด
อ๋อ
ครั้งละ2 กิโล
ครับ
ทั้งแปลง
ทั้งแปลง
แล้วก็ฉีดน้ำหมักของอาจารย์ไปก็ไล่ตั้งแต่50
เออ
ซีซีจนถึง200
อัตราส่วนผสมทำตามสูตร
ตามท่านอาจารย์แนะนำเลย
ครับ แล้วฉีดแล้วตอนนั้นยังหวั่นๆอยู่ไหม
ก็สังเกตดูว่า มันมั่นใจขึ้นนะครับเพราะว่าฉีดวันนี้พรุ่งนี้งามแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
พี่จักรพงศ์นี่ ออกสื่อให้พี่น้อง
ไอ้นี่พูดเรื่องจริงนะครับฉีดวันเนี้ยตอนเย็นวันเนี้ยพรุ่งนี้มาดูเนี่ยมันจะงามผิดหูผิดตาเลย มันได้ขนาดนั้นนะครับ
ขยายความให้พี่น้องฟังหน่อยนี่มันเป็นยังไง
คือผักเนี่ยเวลาเขารดน้ำปกติอะไรของเขาอยู่ปกติเนี่ย
ครับ
คือการสดชื่นของมันน่ะ
ครับ
มันยังไม่เต็มที่ไง
อืม
พอเราฉีดไปตอนเย็นเนี่ยเราจะฉีดตอนเย็น
ครับ
พอตอนเช้ามาดูปุ๊บนี่เหมือนเขามันกระปี้กระเป๋าเหมือนใบมันชันสู้แสงรับแสงอะไรได้ดีมาก
ไม่ได้อวยนะ
ไม่ได้ว่าอันนี้เป็นเรื่องจริง
เหรอ
ครับ
แล้วคิดยังไงต่อทีนี้
คิดว่าคงหนีไม่ออกนะ
คงหนีไม่ออก
หนีไม่ออกต้องใช้ครับ
ครับ
เพราะว่า เรื่อง โรคและแมลง คือแบบ อาจจะเบ็ดเสร็จว่าหายไปเลยเรื่องโรคนี้ไม่เจอไวรัสไม่เจอ
เอ้าเหรอ
ครับ
แปลงที่พี่ทำอยู่นี่นะ
ใช่ไวรัสไม่มีแตงโมปกติปลูกยังไงก็ต้องเจอไวรัสแน่ๆ
ครับ
ไม่น้อยก็เจอต้นสองต้นต้องเจอ
แต่ตอนนี้ไม่มีเลย
ไม่มี
แล้วคะน้าที่พี่ส่งมาให้ผมดูกะหล่ำ ข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ยหนีไม่ได้คือหนอนนะพี่
มัน ถ้าพูดตามความจริงอะเนาะ
ครับ
เราใช้ยาฆ่าหนอนน่ะ
ครับ
ตั้งแต่ตอนเล็กๆอะแค่2 รอบเอง
ป้องกันไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเขามากินก็คือ ต้นเขาไม่เติบโตแน่นอน
เขาจะโดนกัดยอดเดี๋ยวมันจะเสียหายเราต้องป้องกันตรงนั้นก่อน
อ๋อ ใช่ใช่ ครับ
คราวเนี้ยพอเราใช้สูตรหนึ่ง
ครับ
น้ำหมักหลักหมื่นสูตรหนึ่งผสมกับสูตรสาม
ครับ
ก็ฉีดเรื่อยๆฉีด
เดี๋ยวตอนนั้นมีแค่สูตรหนึ่งนะ
ใช่แล้ว
แล้วพี่ก็มารอบหลังอีก
รอบหลังมีต้องสั่งสูตรสามมาอีก
แล้วรอบต่อมาเห็นสั่งของผมไปเยอะเลยเดี๋ยวไอ้สั่งสูตรสอง
สูตรสอง สูตรสองเพื่อเร่งผลผลิต
เฮ้ยผมผลิต ตอนนั้นสั่งไปรู้สึกว่าจะกี่แกลลอนสูตรสามไป
สั่งอย่างละลิตร
อย่างละลิตรเออ
หนึ่งสองสามเนี่ยอย่างละลิตร
เออ
คราวเนี้ยไม่พอมีแต่คนมาขอแบ่ง
มี
คนละนิดละหน่อยเนี่ยมีแต่คนมาขอแบ่งไปทดลองใช้
มันต่างกันนั้นเลยเหรอพี่
ก็ต่างเยอะนะครับเพราะว่าใบผักเนี่ยปกติมันจะเป็นเขียวแบบ นี่มันเขียวแบบมีเหมือนเคลือบแว็ก มันมีระบบป้องกันแมลงของมันในตัว ใบมันจะเคลือบเหมือนแป้งมาเคลือบใบไว้
คือบ่าวยุทธเห็นแค่ภาพนะพี่น้องแต่ส่วนพี่จักรพงศ์นี่คือผู้ที่ลงมือทำคือเจ้าของแปลงเจ้าของสวน พี่จักรพงศ์จึงสามารถอธิบายได้ตามที่เห็น
ครับ
ที่สวนตัวเองเป็น
ใบจะหนา
นะ
แล้วก็มีเหมือนแป้งมาเคลือบอะเหมือนแว็กมาเคลือบไว้อะ
โอ้
แมลงก็เข้าทำลายได้น้อยมาก
ครับ ตอนนั้นเริ่มหรือว่ามั่นใจแล้ว
มั่นใจ
มั่นใจแล้ว
ก็
เออ
ที่สังเกตเห็นได้อีกชัดๆหนึ่งก็คือ ปกติแล้วผักประเภทเนี้ยจะมีพวกแมลง ผีเสื้อกลางคืนมาไข่ไว้ใต้ใบเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วพอฉีดสูตรหนึ่งบวกสูตรสามไปปุ๊บเนี่ย วันสองวันเราไปดูนะไข่มันไม่แตก
จริงไหมเนี่ยพี่
ใช่ไข่มันจะฝ่อไปเลย
เอา สูตรหนึ่งเท่าไหร่สูตรสามเท่าไหร่ตามที่พี่ใช้จริง
ก็ อาจารย์บอกว่าให้ลดลงสูตรสามลดลงครึ่งหนึ่งแต่นี่ใส่อย่างละครึ่งเลย
อย่างละครึ่งเลย
อย่าง อย่างละ100 ซีซีเลย
เพราะว่าเราให้เขาได้ทำความรู้จักกันแล้ว
ใช่
หลังจากที่เราใส่คือ อย่างละ50 ซีซีไปแล้ว
ใช่
ผักของเราเริ่มทำความรู้จักกับน้ำหมักแล้ว
ใช่
พี่ก็ใส่คนละครึ่งเลย
อย่างละครึ่งเลยอย่างละร้อย
สูตรหนึ่งเท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
100 ซีซีสูตรสาม
สองไอ้100เป็น 200 ซีซี
เป็น 200อ๋อ แล้วมันไปควบคุมไข่ไม่ได้แตก
ไข่ไม่แตก
ฟอเลย
แล้วบางครั้งที่เจอหนอนนะ ตัวหนอนนะก็นิ่งไปเลยเหมือนกัน
นี่ยังไงพี่
ก็มันจะตายนะเหมือนติดเชื้อเหมือนติดเชื้อคือ ไม่ขยับตัวเหลืองตัวเหลืองตัวซีดไปเลยหนอนนะ
อืม
ปกติปลูกกะหล่ำปียังไงถ้าไม่ใช้ยาเคมีไม่ได้กินอะ
เออใช่ใช่
แต่ตอนเนี้ยคือมั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว
ใช่
อ๋อ
เรามาถูกทางแล้วคือเราปลอดสารเคมีได้ในระยะที่ว่าเราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตอะ
ครับ
เราไม่ต้องไปใช้สารเคมีละ
ครับ
เราใช้น้ำหมักก็เอาอยู่
ครับแล้วทีนี้เห็นสั่งสารปรับปรุงดินไปด้วย
ใช่
ทำไมถึงสั่งทีนี้
ก็ใส่
ก็
พอมั่นใจเลย
พอมั่นใจแล้วนะ
ก็จะ ทำให้เขามีภูมิคุ้มกันไปอีก
ครับ
step หนึ่งก็คือสารปรับปรุงดินของอาจารย์เนี่ย
อืม
คือมันมีจุลินทรีย์เนาะ
ครับ
เพื่อจะให้เขาได้กินของ ช่วยเรื่องของจุลินทรีย์ช่วยเรื่องดินแล้วก็ธาตุอาหารเขาจะได้กินอยู่ตลอดเวลา
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยก็จะส่งเสริมกันพูดง่ายๆว่าส่งเสริมกัน
อืม แล้วสารปรับปรุงดินพี่ปลูกแล้วนะพี่ไปใส่ยังไง
โรยก่อนครับโรยแล้วก็ฉีดสูตร3
โรยเลย แปลงใหม่ใช่ไหมหรือว่าไอ้ที่เรา
แปลงที่ปลูกผักอยู่นะครับ
ก็คือเราปลูกแล้วเพราะพี่ใช้สูตรหนึ่งเข้าไปฉีดแล้ว
ใช่
แต่สารปรับปรุงดินพี่สั่งไปทีหลัง
ครับ
พี่ก็ลงแปลงเหมือนเดิม
ใช่
อ๋อทำยังไงพี่บอกพี่น้องหน่อย
ก็เวลาปลูกพวกผักไปแล้วเนาะ
ครับ
ผมอะเอาไปใส่ตามหลังเหมือนใส่ปุ๋ยทั่วไปนี่แหละ
ใส่เยอะไหม
ระหว่างต้นไม่เยอะใส่นิดนึงใส่ประมาณ3ช้อนต่อต้นนี่แหละประมาณนี้แหละเพราะว่าเราเอาม
อ๋อื
อหยิบใส่เนาะมือหยิบใส่เราใส่แค่นั้นเราก็อยากจะรู้ว่าใส่น้อยมันจะงามไหม
ครับ ครับ <laughs> ตอนนี้คือมาพิสูจน์เรื่อง
เรื่อง
สารปรับปรุงดินแล้ว <laughs> อ๋ออันนี้คือต้นที่ปลูกแล้วเราก็ใส่
เรื่องสารปรับปรุงดิน ใช่
แล้วต้นที่ยังไม่ได้ปลูกเราเตรียมแปลงเราใส่ไหม
ก็ยังไม่ตอนแรกยังไม่ได้สั่ง สารปรับปรุงดินที่ว่าเป็นแห้งอ่ะยังไม่ได้สั่งแต่น้ำหมัก
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
คราวนี้พอน้ำหมักฉีดแล้วคือโอเคแล้ว
โอเคแล้ว
เราก็เลยสั่งสารปรับปรุงดินมาใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลัง
ใช่แค่ก็หยิบใส่พูดง่ายๆว่าไม่ได้สั่งไปเยอะใส่ไปแค่2กระสอบเอง
อ๋อ ครับ แล้วมันผลมันต่างมันเป็นยังไงพี่มันเห็นเป็นยังไง
งามไวครับ
ฮะ
<coughs> งามไวทั้งใส่ทางดินด้วยทางใบด้วยเนี่ย มันจะงามแบบคือคูณสอง
พี่คิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ พืชของเรา
ผมว่ามันได้ธาตุอาหารครบอะเนาะเพราะว่าเราแต่ก่อนเราปลูกผักอะเราได้แต่ NPK
ครับ
อย่างธาตุรองธาตุเสริมเราก็ไปซื้อเป็นซองมาซองละ5 บาท10 บาทมาฉีดอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าเขาได้กินเต็มเต็มร้อยหรือเปล่าได้กินมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
มันไม่ตอบโจทย์นะครับ
ครับ แล้วอย่างปุ๋ยเคมีนะพี่ยังใส่เหมือนเดิมอยู่ไหม
ก็ ดูตามอาการพืชแล้วคงจะไม่ได้ใส่แล้วครับ
อ๋อก็คือสังเกตพืชเป็นหลักเอาเหมือนที่อาจารย์บอกเลย
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดว่ามันงามมันมีธาตุอาหารครบมันส่งมันแสดงออกทางต้นเราก็ไม่ใส่
ไม่นะครับไม่ใส่
แต่ถ้าเกิดว่ามันแสดงออกมาเหมือนแบบต้องการเราก็เพิ่ม
ใช่
ส่วนมากจะใช้อะไรถ้าเกิดที่พี่ใช้อะ
ก็จะเป็นปุ๋ยทางระบบน้ำอะเนาะ
ระบบน้ำ
ครับปล่อยไปกับสายน้ำหยดเลย
อืม
อย่างเงี้ยก็จะใช้กันทีละไม่เยอะหรอก
ครับ
แต่ทุกปีใส่เยอะ
ครับ <laughs> ตรงนี้ใช้เยอะ
ใส่เยอะ <laughs> กลัวไม่งาม
เออ มั่นใจไหมทีนี้
100%แล้วล่ะ
100%แล้ว
ใช่ก็เหลือ
ไม่เหลือแล้วนะ
ใช่ก็เหลือแต่ว่า จะทำยังไงให้ ให้ควบคุมเรื่องโรคเรื่องแมลงตั้งแต่ตอนเล็กๆอ่ะเอาให้อยู่
ครับ
ก็คงต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าปลูกแล้วเราอาจจะต้องใช้สูตร3บ่อยขึ้น
อืม
น่าจะไม่ต้องใช้ยาเคมีข้างนอก
อ๋อ ครับ
ถ้าใช้สูตร3บ่อยขึ้น
อืมพี่ว่ามันทำงานง่ายขึ้นไหม
โอ้ยแต่ทุกปีนะเปิดหาหนอนนะไม่ไหวอะปวดขา
เหรอ
ใช่ ยาเคมีเราก็ฉีดแต่มันเอาไม่อยู่
อืม
เขาก็มาเหมือนเดิมพอหมดฤทธิ์ยาเขาก็มาเหมือนเดิมเนี่ย
เออใช่ใช่
เราไม่สามารถควบคุมได้
เหมือนที่อาจารย์พูดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขามีไข่มีลูกเนี่ยเขาจะพอได้รับยาตัวนี้เขาก็จะสร้างภูมิต้านทาน
ใช่
เราก็เกษตรกรก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นยาตัวใหม่อีก
ใช่
มันจะเป็นแบบนี้
เราฉีดแล้วเราจะตายก่อนแมลงอีก
แต่ตอนนี้เดินแล้วรู้สึกยังไงเดินในสวน
เราก็สบายแล้วนอนเปลแล้วกันได้เนาะ
<laughs> อ๋อแล้วพี่น้องข้างเคียงเห็นบอกว่าเข้าไปเยี่ยมแล้วไปขอแบ่งปันด้วย
เยอะเยอะหลายคนแล้วครับที่มาถ่ายรูปมั่งก็มาแบ่งปันน้ำหมักไปคือเขายังไม่มั่นใจเราก็แบ่งให้ทีละ100
ครับ
ซีซี
ครับ
ไปทดลองดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขามั่นใจเองนะครับ
อ๋อลองดูนะ
ให้ ให้ลองก่อน
ครับ
ให้ลองก่อนว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าดีก็เดี๋ยวมานั่งคุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ แล้วพี่น้องเดินเข้ามาในสวนเนี่ยพี่น้องเห็นแล้วรู้สึกยังไง
เขาบอกว่า ไม่เคยเห็นผักมันงามได้ขนาดนี้เพราะว่าเขาก็เห็นเราปลูกมาทุกปี
ครับ
เขาก็เห็นว่าทุกปีเราปลูกมันได้แค่นี้แค่นี้
ครับ
แต่ปีนี้เราปลูกแล้วเราใช้เวลาประมาณเดือนนึงก็อีก10 วันเนี่ย
ครับ
ซึ่งมัน แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยว่าผักปลูกได้แป๊บเดียวเงี้ยมันงามได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย เขาก็มาถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ว่าเขามาถามคนที่ไม่เคยถามก็ถาม
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อนี่พี่น้อง แล้วต้นทุนน่ะย้อนกลับไปนิดนึงเป็นยังไง
ก็ประหยัดลงไปเยอะครับ
เยอะขนาดไหนพี่
ก็พื้นที่อยู่ประมาณเกือบ2 งานนะถ้าผมใส่ปุ๋ยเคมีถ้าจะเอาให้งามขนาดนี้เนาะอย่างน้อยผมก็ต้องใส่ประมาณ1 กระสอบ
หนึ่งกระสอบ
ใช่
อืม
แต่ปีนี้ผมใส่10 กิโล
10 กิโลโอ้หายไปเท่าไหร่นี่
ครับ แล้วก็น้ำหมักหมดไปแค่2 ลิตรเอง
โอ้โห
ก็สูตร1กับสูตร3อย่างละลิตร
ครับ ถือว่าพอใจไหม
ก็เกินคาดนะครับ
เกินคาดเนาะ
ครับ
เข็มขัดสั้น คาดไม่ถึง
<laughs>
<laughs> เออ นะครับเข็มขัดสั้นคือคาดไม่ถึงถ้าเกินคาดก็เข็มขัดยาว
ใช่
<laughs> นะครับเพราะว่าพี่จักรพงศ์เนี่ยส่งภาพนะครับคุยกันตลอดส่งมีอะไรก็ส่งมาให้บ่าวยุทธดูนะพี่น้องว่าความเปลี่ยนแปลงของแปลงผักเนาะ
<laughs> ใช่
เราก็ดีใจนะผมเห็นผมก็ดีใจผมก็ขออนุญาตพี่จักรพงศ์เผยแพร่นะแล้ววันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาพบกันมาเจอกัน นะครับ อ่ะ
ปกติเขา
ฮะ
<coughs> จะสงสัยว่าทำไม ปลูกผัก คู่กับข้าวโพดนะ แล้วมันรอดได้ไงทั้งที่มันมีแต่ตัวล่อแมลงตัวล่อหนอนทั้งนั้นเลย
เออมีอะไรบ้างในสวนมีอะไรบ้างพี่
สองอย่าง มีข้าวโพด
ข้าวโพดมีอะไรอีก
มีพวกตระกูลกระหล่ำ
ตระกูลกะหล่ำทั้งหมดเลย
แล้วก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็แตงโม
อ๋อ
มีแต่ตัวล่อหนอนล่อเพลี้ยทั้งนั้นเลย
นั่นน่ะสิไม่ซ้ำกันด้วย
ใช่
ไม่ใช่เชิงเดียว
ไม่ก็อยากจะรู้ว่าอันไหนเอาอยู่ไม่เอาอยู่คือเราอยากจะรู้ไงว่า เราลงสัก 4-5 อย่างเนี่ย น้ำหมักมันจะช่วยได้ทั้งหมดไหม
อ๋อพี่ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ไปในตัวด้วย
ใช่
พิสูจน์ไปด้วย
ถ้าเราปลูกอย่างเดียวเราก็รู้ว่ามันช่วยในเรื่องอย่างเดียว
อ๋อ
ข้าวโพดเราก็จะเหลือแตงโมเราก็จะเหลือเราก็ต้องมาเวียนปลูกใหม่
อ๋อ
เราก็เลยปลูกให้มันทีเดียวให้มันทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
ใช่
สรุปว่า
มันก็รอดทุกตัวนะ
รอดทุกตัว
ใช่
แมลงมี
มีแต่เราสามารถควบคุมได้
ควบคุมได้
มันไม่ได้เสียหายถึงขนาดว่าโจมตีถ้าเราแบบแย่ไปเลย
แต่สิ่งที่พี่บอกว่ามันหายไปคือพวกเชื้อราพวกไวรัสใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
อาการใบไหม้อาการใบจุดไม่มี
อ๋อ
ช่วยได้เยอะไวรัสแตงโมเนี่ยอาการเหลืองๆยอดหงิกๆงอๆเนี่ยไม่เห็น
ครับ
ก็อาจจะมีบ้างหนอนบ้างมีเพลี้ยบ้างแต่ว่าเราควบคุมได้เรา
อืม ครับ
ทำมาเราก็รู้อยู่ว่าอันนี้มันไม่ต้องซีเรียสมากอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ แล้วเวลาฉีดเราก็ฉีดด้วยความสบายใจเวลาจะเอาไปให้พี่น้องหรือว่าเอาไปขายก็
ใช่ สบายใจ
สบายใจเนาะ
คนกินก็ปลอดภัย
ได้ ทำงานไปเอ้ยทำสวนไปด้วย สร้างความสุขไปด้วย
ใช่เราก็ไม่ต้องไปนั่งปิดแมสปิดหน้ากากอะไรให้มันยุ่งยากทนกลิ่นเหม็นของยาฆ่าแมลง
เออ นี่ความรู้สึกของผู้ที่ใช้จริงๆนะพี่น้องเอ้าถ้าพี่น้องเขาอยาก ฟังพี่แล้วเนี่ยอยากไปเยี่ยมชมเนี่ย มีพิกัดหรือมีสถานที่ที่จะเข้าไปเยี่ยมชมไหม
ก็อยู่บ้านโนนแดงนะครับ
ครับ
ตำบลโคกล่าม
ครับ
อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม หรือช่องทางที่อยากพูดคุยกับพี่
ก็เบอร์โทรนะครับ 095
ครับ
618
ครับ
5554
ครับหรือพี่น้องอยู่ไกลอยากเข้าไปติดตามทางโซเชียลมีช่องทางไหม
ก็ชื่อ Facebook นะครับนายจักรพงษ์ชาวิชัยนะครับ
ครับ ครับ นี่เข้าไปสอบถามพูดคุยกันได้
ครับผมมีปัญหาเรื่องผักที่ว่าอยากจะปลูกผักแล้วก็แก้ปัญหาหรือว่ายังไม่รู้ขั้นตอนในการปลูกอะไรอย่างเงี้ยก็โทรมาคุยกันได้ครับ
ครับผมสุดท้ายครับอยากให้พี่จักรพงศ์ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องหน่อยครับเชิญครับ
ก็สำหรับพี่น้องที่ว่าทำแล้วก็สู้เรื่องโรคเรื่องแมลงไม่ค่อยไหวนะฮะปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้เปิดใจนะฮะเปิดใจของอาจารย์น้ำหมักของอาจารย์นะครับน้ำหมักหลักหมื่นนะครับ
ครับ
ลองทีละ1 ลิตรเหมือนผมก่อนก็ได้
ครับเออ
เพื่อว่า ทำไมต้องใช้น้ำหมักหลักหมื่นน้ำหมักหลักหมื่นดียังไงเนี่ยต้องลองนะครับเพราะว่าถ้าไม่ลองก็จะสงสัยเหมือนผมมาเพราะว่าสงสัยมาหลายเดือนเหมือนกันกว่าจะสั่ง
ครับ <laughs>
ก็ดูแต่ช่อง YouTube ว่าสงสัยว่าน้ำหมักหลักหมื่นคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยมาตัดสินใจว่าเราจะปลูกผักตามฤดูกาลแล้วเนาะ
ครับ
เราไม่อยากจะเหนื่อยเรื่องหนอนเรื่องแมลงอะไรอย่างเงี้ยขอลองหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็อยากจะฝากให้เกษตรกรคิดตรงนี้นะครับว่า อยากจะดูแลเรื่องสุขภาพทั้งคนกินทั้งตัวเราด้วยอย่างเงี้ยเพราะว่าทำขายเนาะ
ครับ
ก็ไม่อยากจะให้มีสารเคมีตกค้างอะไรให้มันมากนักก็
ครับ ครับ
ดูแลเรื่องของสุขภาพเราด้วยก็ฝากพี่น้องเกษตรกรนะครับผม
ครับ ครับ ถามจริงๆ
ครับ
มันดีไหม
ดีครับ
ดีขนาดไหน
ก็ อย่างนี้ต้องลองครับต้องลองว่าดีขนาดไหนต้องลอง
ต้องลองเอง ลงมือทำคือคำตอบ
ใช่
แน่นะพี่น้อง
ฟังผมพูดก็ อย่างนั้นแหละ
ครับ
ถ้ายังไม่ได้ลองใช้ต
ครั้บ
องลองใช้เพราะว่าถ้าลองใช้ความมั่นใจมันก็อยู่ที่เกษตรกรเองทั้งนั้น
ครับ ไม่ได้อวย
ไม่ได้อวยครับ
ไม่ได้ชม ไม่ได้ยอนะ
ใช่ใช่
นะครับ มีสิ่งดีเราก็อยากแบ่งปันนะก็เหมือนพี่จักรพงศ์นะครับ
ใช่ครับ
ก็ทดลองดูก่อนนะพี่น้องนะ ถ้าเกิดมันดีก็ ค่อยใช้ต่อค่อยสั่งเพิ่มเหมือนพี่จักรพงศ์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จักรพงศ์นะครับ ที่ มีโอกาสได้มาเจอกันเดินทางมาจากลำปลายมาศบุรีรัมย์บ่าวยุทธมาจากพัทยามาเจอกันที่ปากช่องนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆครับผมลาไปก่อนครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ